อยู่ที่แบบฝึกหัด 3.9 นะคะ โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเวลาและระยะเวลา 2 ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโจทย์ปัญหาการคูณกับการหารเวลานะคะ มาดูกันในข้อที่ 1 ค่ะ สัปดาห์นี้แก้วตาว่ายน้ำ 6 วัน วันละ 45 นาที สัปดาห์นี้แก้วตาใช้เวลาว่ายน้ำทั้งหมดกี่ชั่วโมง กี่นาที ทีนี้สิ่งที่โจทย์ถามก็คือ สัปดาห์นี้แก้วตาใช้เวลาว่ายน้ำทั้งหมดกี่ชั่วโมงกี่นาที สิ่งที่โจทย์ให้มาก็คือ สัปดาห์นี้แก้วตาว่ายน้ำ 6 วัน วันละ 45 นาทีค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาทำการหาคำตอบกันก็คือ ข้อนี้วันละ 45 นาทีเป็นเวลา 6 วัน เราก็จะนำมาคูณกันนะคะ ก็มาดูในส่วนของวิธีทำค่ะ แก้วตาว่ายน้ำวันละ 45 นาที สัปดาห์นี้แก้วตาว่ายน้ำ 6 วัน แก้วตาใช้เวลาว่ายน้ำทั้งหมด ก็นำ 6 คูณกับ 45 อันนี้ก็ไปคูณกันในกระดาษทดได้เลยนะคะ ในกระดาษทดของเรา เอา 45 กับ 6 คูณกัน 6 คูณ 5 ได้ 30 นะคะ ใส่ 0 ทด 3 ค่ะ 6 คูณ 4 24 24 บวก 3 เป็น 27 ทีนี้ถ้าคิดเป็นนาทีเนี่ยจะได้ 270 นาทีค่ะ ซึ่ง 270 นาทีเนี่ย ถ้าคิดเป็นชั่วโมงนะคะ เวลาคิดเป็นชั่วโมงนะคะ ก็นำ 270 ตั้ง แล้วก็ค่อยๆลบออกทีละ 60 นาที แบบนั้นก็ได้นะคะ ลบทีละ 60 นาที อันนี้ก็เป็นชั่วโมงที่ 1 ชั่วโมงที่ 1 นะคะ ลบ 0 ลบ 0 เหลือ 0 7 ลบ 6 เหลือ 1 2 ดึงลงมา เหลือ 210 นาทียังคงแบ่งได้อีกนะคะ อันนี้ 0 ลบ 0 เหลือ 0 ค่ะ อันนี้ 21 ลบ 6 ถ้าลบไม่ได้ก็ยืมค่ะ 1 กลายเป็น 11 11 ลบ 6 เหลือ 5 ค่ะ 2 ให้เพื่อนยืมไปเหลือ 1 ตรงนี้เหลือ 1 ก็ชักลงมา เหลืออีก 150 อันนี้ก็จะเป็นชั่วโมงที่ 2 นะคะ 150 นาทียังคงแบ่งไปให้ชั่วโมงได้อีกค่ะ ก็ลบอีก 60 นะคะ อันนี้ก็ 15 ลบออก 6 เหลือ 9 ค่ะ 90 นาที ก็ยังคงแบ่งอีกได้อีกนะคะ ก็ลบออกอีก 60 ก็จะเหลือ 30 นาทีเป็นชั่วโมง อันนี้ก็จะเป็นชั่วโมงที่ 4 อันนี้ก็เหลือเป็นเศษนาทีคือ 30 นาทีนะคะ สรุปว่า 270 นาทีเนี่ย ถ้าเรายกให้ชั่วโมงไปเนี่ย ก็คือยกไปครั้งละ 60 ครั้งละ 6 ครั้งละ 60 เนี่ย ก็จะได้ทั้งหมด 4 ชั่วโมงกับอีก 30 นาทีค่ะ ก็มาสรุปคำตอบนะคะ สัปดาห์นี้แก้วตาใช้เวลาว่ายน้ำทั้งหมด 4 ชั่วโมงกับ 30 นาทีค่ะ ทีนี้ บางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมถึงไม่นำไปหารจะง่ายกว่า ซึ่งในการหารนะคะ นักเรียนยังเรียนไม่ถึงเรื่องนี้นะคะ ก็จะยังไม่สอนที่จะนำไปหารนะคะ ก็จะใช้วิธีการลบออกแบบนี้ ลบออกครั้งละเท่าๆกัน แล้วก็นับชั่วโมงเอาแบบนี้นะคะ ก็จะง่ายสำหรับนักเรียนทุกคนนะคะ ต่อมามาดูในข้อที่ 2 ค่ะ แม่บ้านทำงานวันละ 3 ชั่วโมง 20 นาที เป็นเวลา 5 วัน แม่บ้านใช้เวลาทำงานทั้งหมดเท่าไหร่ อันนี้วันละ 3 ชั่วโมง 20 นาที เป็นเวลา 5 วัน ใช้เวลาทำงานทั้งหมดเท่าไหร่ ก็มาดูโจทย์ถาม แม่บ้านใช้เวลาทำงานทั้งหมดเท่าไหร่ สิ่งที่โจทย์บอกก็คือระยะเวลาในการทำงานแต่ละวันของแม่บ้านกับจำนวนวันที่แม่บ้านทำงานนะคะ อันนี้เราก็มาแสดงวิธีทำกันค่ะ แยกเป็นชั่วโมงกับนาทีแบบนี้นะคะ แม่บ้านทำงานวันละ 3 ชั่วโมงกับอีก 20 นาทีค่ะ เป็นเวลากี่วันคะ 5 วัน ทีนี้การเพิ่มขึ้นครั้งละเท่าๆกัน ก็เป็นการคูณค่ะ ข้อนี้หาคำตอบได้โดยการนำไปคูณค่ะ ทีนี้ในการคูณนะคะ เราก็จะคูณนาทีกับนาที ชั่วโมงกับชั่วโมง เช่น ถ้าคูณแล้วตรงนี้เกิน 100 คือตั้งแต่ 100 ขึ้นไป เราก็จะไม่ทดไปในหลักชั่วโมงนะคะ เราจะรวมไว้ที่หลักนาทีก่อน แล้วเราค่อยมาตัดจำนวนนาทีที่เกิน 60 นาทียกให้ชั่วโมงในตอนหลังนะคะ เราก็คูณกันตามปกติค่ะ 5 คูณ 0 ได้ 0 ค่ะ 5 คูณ 2 ได้ 10 เพราะฉะนั้น ตรงนี้ก็จะได้ 100 นาทีนะคะ เราก็เขียนไว้แบบนี้ก่อนค่ะ ต่อมาคูณในหลักชั่วโมงค่ะ 5 คูณ 3 ได้ ทีนี้เราย้อนกลับมาดูตรงนี้มีคำว่าหรือ ก็คือเราจะ ตัดจำนวนนาทีตรงนี้ค่ะ ตัดไป 60 นาที เพื่อที่จะยก ไปเป็น 1 ชั่วโมงให้กับหลักชั่วโมงข้างหน้านะคะ 100 ตัดไป 60 ตัวเองก็จะเหลือ 40 นาทีค่ะ 60 นาที ปัดไปเป็น 1 ชั่วโมง จาก 15 ชั่วโมงก็จะกลายเป็น 16 ชั่วโมงค่ะ เราก็จะสรุปได้ว่าแม่บ้านใช้เวลาทำงานทั้งหมด 16 ชั่วโมงกับอีก 40 นาทีค่ะ